สวัสดีครับ ผมพี่เสือ Channel วิถีเด็กใต้นะครับ ก็คลิปนี้ผมก็มาต่อนกที่หนึ่งนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมมาเวียนอยู่ประมาณสองวันแล้วนะครับ มันมาแต่มันไม่ลงนะครับ ก็พฤติกรรมของมันเนี่ย มันอยู่ตัวเดียวนะครับ มาตัวเดียวแล้วก็ มันจะมีตัวเมียอยู่หนึ่งตัวนะครับ มันกำลังบินบินไล่นะครับ ก็เหมือนไล่จีบประมาณนั้นนะครับ ซึ่งผมคิดว่าที่มันไม่ลงเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ามันกำลังจับคู่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ พอดีผมไปยืมนกตัวเมียของทีมงานมานะครับ แต่ตัวเนี้ยนกตัวเมียตัวนี้มันกำลังอยู่ในช่วงผัดขนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะร้องหรือเปล่านะครับ แต่ถ้าเกิดว่านกเราพามาแล้วมันไม่ร้องเนี่ยนะครับ ผมมีวิธีนะผมก็บอกวิธีไปแล้วนะครับว่า อ่าให้นกป่ามันเห็นนะครับ นกต่อของเราเลยก็คือเปิดผ้าไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะ แต่ขอให้มันมาใกล้ๆกรงก็พอนะครับ ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะ โอเค โอ้ตัวนี้มันมันไม่เคยออกไปไหนนะครับ ไม่เคยเข้าป่าเลยนะ ก็เป็นลูกป้อนอ่านกตัวเมียนะครับ แล้วก็ไม่ร้องด้วย <laughs> ไม่เคยเข้าป่าแล้วก็ไม่ร้องด้วยนะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ว่าเจ้าตัวผู้ตัวเนี้ย มันจะสนใจนกตัวเมียตัวนี้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าตอนนี้ในธรรมชาติตอนนี้มันก็เพิ่งบินข้ามหัวผมไปนะครับ บินไล่นกตัวเมียอยู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ อ่ะตอนนี้ผมก็หาที่แขวนก่อนนะครับ ก็หาที่แขวนที่มันโล่งๆนะครับ พอที่ว่านกมันจะเห็นนะครับ นี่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 ใช่ไหมใช่หรือเปล่า มันมีนกอ่าปลอดสวนด้วยนะครับ นกกรงแกก แล้วก็จะมีนกดอกแตงด้วยอ่ะตัวนี้น่าจะใช่นะนี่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 อยู่นะครับ ก็มันน่าจะเห็นนกต่อผมแล้วนะครับ นี่ก็หิ้วหิ้วประมาณนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่านกเวลาพี่ๆพาไปแล้วไม่ร้องนะครับ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเจ้าถิ่นมันคุ้นกับคนนะครับ บินมาบินมาอยู่แถวแถวที่ที่เราอยู่เนี่ยนะครับ เราก็เปิดผ้าให้มันเห็นเลยนะครับ แล้วก็แขวนให้มันเห็นตรงนั้นเลยนะครับ เดี๋ยวพอมันอ่าเห็นนกนะครับ มันก็จะบินลงมาหานะครับ ก็ผมไม่แน่ใจว่าจะได้ไหมนะครับ ไป เดี๋ยวผมหาที่แขวนโล่งๆก่อนนะครับ อันนี้เป็นวิธีอีกวิธีหนึ่งที่อ่าถ้าเกิดว่านกต่อเราไม่ร้องนะครับ ผมก็ใช้วิธีนี้นะครับ มันไม่ได้ร้องทุกวันนะครับ นกต่อนะ มันก็มีร้องบ้างไม่ร้องบ้างนะครับ ผ่านมาประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะครับเกือบชั่วโมงแล้ว ผมก็เปลี่ยนมาเป็นหลักสองนะครับ ก็หลักสองนี่ก็จะเป็นตรงที่ผมเคยเอานกไปแขวนนะครับ แล้วก็มันบินมา ก็ ตอนนี้ผมเอานกไปแขวนนะครับ ตอนนี้มันเห็นแล้ว แล้วมันก็มาแล้วนะครับ แต่ว่ามันมันยังไม่เข้าใกล้นะครับ ก็โอกาสที่นกมันจะเห็นเนี่ย คือมันมีน้อยมากนะครับ คือแบบ ถ้ามันไม่เราไม่รู้ทางบินของมันนะครับ โอกาสที่จะได้เนี่ยคือ ศูนย์จุดศูนย์ เปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เลยนะครับ เพราะว่า หนึ่งเลยเนี่ย นกที่เราเอามาถ้ามันไม่ร้องแล้วนะครับ สองถ้ามันไม่กระโดดอีก มันนั่งอย่างเดียวนะครับ ก็โอกาสที่นกจะเห็นคือน้อย นะครับ แต่ว่า นกตัวนี้ที่ผมเอามานะครับ ไม่ร้องนะครับ แล้วก็แต่มันดีอยู่อย่างที่มันกระโดดในกรงบ้างนะครับ มันขยับบ้าง จน นกป่ามันน่าจะเห็นนะครับ แล้วก็ บินมาแล้วตอนนี้ แต่มันไม่เข้าใกล้นะครับ ก็เดี๋ยวมานั่งลุ้นกันนะครับว่า มันจะมี โอกาสที่มันจะลงหรือเปล่านะครับ มันบินเฉียดนะครับ แต่มันลงเต็มเต็มเต็มนะครับ ก็มีโอกาสติดสูงนะครับ แต่ถ้ามันบินเหยียบแล้วก็บินออกนะครับ โอกาสติดน้อยมากนะครับ ตอนนี้มันก็กลับมาแล้ว นี่ครับ เป็นเหมือนที่ผม คิดไว้เลยนะครับ ทุกคู่นะครับ เกือบทุกคู่อะนะครับ มันจะเหยียบไม่ค่อยเต็มนะครับ แล้วมันก็จะบินออกนะครับ เนี่ยโอกาสติดน้อยมากนะครับ ไอ้นกพวกนี้นกนกที่มันรู้มากนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็เมื่อกี้บินออกไปแล้วเนี่ยบินออกไปอยู่เนี้ยเดี๋ยวมันก็กลับมาอีกนะครับ ก็เดี๋ยวมาขึ้นพะเนียดใหม่นะ คือมันเหยียบแต่มันไม่ยืนนะ มันเหยียบแล้วมันบินออกนะครับ เนี่ยก็จะทำให้ อ่ากรงต่อเนี่ยสับสับลมนะครับ มันก็จะประมาณนี้เลยเห็นไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวโดน <laughs> มันต้องมีพลาดนะครับ มันต้องมีพลาดบ้าง แต่ว่าคือเราต้องหาที่แขวนที่มันดีกว่านี้หน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมจะลองใหม่นะ ก็ลองแขวนเหมือนเดิมใหม่นะครับ เดี๋ยวมันก็น่าจะกลับมานะครับ ก็แขวนปกติเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเกิดว่ามันยังเหมือนเดิมรอบสองก็ น่าจะเปลี่ยนที่แขวนก่อนนะครับ นี่ก็เป็นรอบสองนะครับ ที่สับลมอีกแล้วนะครับ เปลี่ยน เดี๋ยวเราเปลี่ยนที่กัน นี่ครับ ก็ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับมันต้องพลาดนะครับ ก็เปลี่ยนจากนี่ตรงนี้นะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นไหม คือ สูตรนกต่อไม่ร้องเนี่ยเทคนิคนี้ผมใช้บ่อยนะครับ ก็ เวลาเราไปที่ไกลๆนะครับ โอ้เดี๋ยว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 ปีกมันจะหักนะครับเดี๋ยวผมเอาออกก่อน นี่ครับก็เอาออกมาแล้วนะครับก็พอดีปีกมันนะครับเข้าไปติดในร่องนี้นะ เนี่ยเวลามันขยับได้นะครับตรงนี้มันยัง มีข้อเสียอยู่นะครับ แต่ก็ได้นะเห็นไหม ตัวนี้นะครับผมบอกก่อนว่า ผมเอานกต่อเนี่ย มาเวียนอยู่ประมาณสองวันนะครับก็ต่อจาก อี พี ที่แล้วที่ผมได้ตัวนั้นไปนะครับตัวนั้นผมได้ไปแล้วก็ กะว่าจะจับนะครับจับอัดคลิปให้ดูนะครับแล้วเผอิญเนี่ยมันหลุดนะครับตอนนั้นนะตัวเชยนะครับ และตัวนี้นะครับเป็นตัวที่ร้องที่ว่าอยู่ตรงข้ามถนนนะครับ ผมก็ลงมาต่อข้างล่างนะครับเพราะว่า จากสองวันที่ผมมาต่อเนี่ยเนี่ยมันก็บินอยู่แถวนี้นะครับแต่มันโซนการบินของมันอยู่ด้านบนนะครับ เนี่ยมันจะชอบมาร้องอยู่ตรงตรงนี้นะครับเนี่ยบนต้นเนี้ย แถวนี้นะครับแล้วก็มีตัวเมียอยู่ตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็มันจะชอบบินไปตรงนู้นนะครับนู่น เวียนไปตรงนู้นนะครับ แล้วก็จุดที่ผมเอานกมาแขวนเนี่ยส่วนใหญ่ผมจะแขวนไว้ต้นนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับ แล้วนกอ่ะที่ผมเอามาต่อก็มีเจ้าเยลโล่ นะครับแล้วก็มีนกใหม่ อ่านกใหม่หนึ่งตัวแล้วก็นกหัดต่อหนึ่งตัวนะครับแล้วก็มีลูกนกนะ เอาจริงๆคือเอาไม่ได้เลยนะครับตัวนี้นะมันไม่เข้ามันไม่เข้าใกล้ตัวผู้เลยนะครับ จนประมาณหกวันหกวันแล้วนะครับตรงนี้สองวันนะครับถิ่นเจ้าตัวเนี้ยสองวัน แล้วก็ไปด้านบนของถิ่นนี้อยู่ด้านบนเขาตรงนู้นเลยนะครับ ก็ประมาณอีกสามวันนะครับสามวันแล้วก็เมื่อวานไปตรงหลังบ้านตรงตรงถิ่นที่นกมันดุนะครับ อ่า ตอนตรงนั้นประมาณวันหนึ่งเมื่อวานนะครับเมื่อวานผมไป นกมันมานะครับแต่มันไม่บินเข้าใกล้นกต่อเลยนะครับไม่บินเข้าใกล้ตัวผู้เลยคือมันมันจะมานั่งดูนะครับคือไม่เข้าใกล้เลยนะครับไม่มาเหยียบ ใกล้ๆกรงเลยอะนะครับมันจะนั่งดู แล้วมันก็ร้องแล้วมันก็ร้องนะครับมันก็บินอยู่บนอยู่แถวเนี้ยนะครับ จน ผมสังเกตดู สี่ที่นะครับสี่ถิ่นเนี่ย ที่ผมไปต่อนะครับที่ผมเอานกไปเวียนไปเวียนอยู่ประมาณหกวันเนี่ยนะครับ นกมาแต่มันสไตล์มันมาแล้วมันไม่ลงมันเหมือนกันหมดนะครับ นกมันมาเยอะแล้วนกอ่ะเวลามันมาแล้วมันก็จะมีตัวเมียมาด้วยนะครับแล้วมันก็จะมีไอ้พวกเนี่ย ไอ้พวกลูกเสือพวกตัวผู้ไอ้พวกลูกนก ปีที่แล้วหรือว่าปีนี้นะครับมันมา แต่มันไม่สนใจนกต่อผมนะ มันบินไล่นกตัวเมียนะครับแล้วก็ไปลำไปลำใส่กันนะครับ อ่าตัวผู้มันไปลำใส่ตัวเมียแล้วตัวเมียก็จะบินหนีออกไปแล้วมันก็จะตามไป นะครับส่วนนกต่อของผมก็คือร้องมันไม่สนใจเลยนะครับ จนผมสังเกตดูประมาณสี่ที่มันเหมือนกันหมด จนผมคิดว่าช่วงเดือนนี้นะครับเนี่ยช่วงเดือนนี้ ไปจนถึงเดือนหน้านะครับ เนี่ยช่วงที่ฝนตกเนี่ยช่วงที่บ้านผมฝนตกตอนนี้ ผมคิดว่าแต่ละที่ที่มันเหมือนกันจุดเด่นนะครับที่ผมนั่งสังเกตดูก็คือ มันจะบินไล่ตัวเมียนะครับบินไล่ไปลำตัวเมียเหมือนไปจีบ แล้วก็ส่วนใหญ่มันจะอยู่ตัวเดียว แล้วมันจะบินยิกตัวเมียอยู่นะครับ จนเราคิดว่า อ่ามันมีนกเยอะมันน่าจะลงนะครับสรุปแล้วคือมันไม่ลงนะ ผมก็ไม่ได้ลงคลิปไปนานแล้วก็ไปได้แต้มนั้นนะครับแต้มที่เจ้าเยลโล่ เอาไปเชยนะครับแต่แต้มนั้นที่ทำหลุดไปนะครับตอนแรกผมนึกว่าเป็นตัวนี้นะที่ผมบอกว่าไม่ได้บินข้ามมานะครับไม่ได้บินข้ามถนนมาเนี่ย จนผมกลับมาฟังอีกวันหนึ่ง สรุปแล้วก็คือมันไม่ใช่ตัวนั้นนะครับตัวที่ผมทำหลุดนะครับ สรุปแล้วเนี่ยตัวนี้นะครับมันยังอยู่นะ จนผมนั่งสังเกตผมก็เลยคิดว่า อ๋อ ฤดูนี้ช่วงเดือนนี้ นะครับ น่าจะเป็นช่วงที่นกกำลังจะจับคู่ตัวเมียเป็นช่วงที่นกลูกนก ลูกนกวัยรุ่นลูกเสือเนี่ย กำลังบ้ากำลังเห่อตัวเมียเพราะว่าช่วงเนี้ย จากที่ผมไปต่อมาประมาณสี่ที่นะครับหกวันเนี่ย มันเหมือนกันหมดนะครับ นกคึกนกสดนะครับตัวเมียพอมันได้ยินเสียงตัวเมียมันก็จะยับมันก็จะร้องใส่นะครับ จนผมคิดว่าช่วงนี้น่าจะช่วงฤดูจับคู่มันแล้วนกมันจะไม่สนใจนกต่อนะครับลองเอาตัวเมียนะครับมาต่อดูนะแล้วคุณดูตัวเมียนี่ คือตัวเมียตัวนี้เป็นลูกป้อนนะครับเป็นของน้องในทีมงานนะครับ ซึ่งนกเนี่ยเขาเลี้ยงมาตั้งแต่ ตัวเล็กแล้ว ก็น่าจะคิดว่าเป็นตัวผู้นะครับแล้วจนเลี้ยงจนมาตอนใหญ่แล้วเวลาผิวปากมันก็ร้อง อ่าเป็นเสียงผิวปากนะครับ แต่มันไม่มันไม่มันไม่ร้องเป็นเป็นเพลงนะครับ อ่าพอดีแล้วก็น้องเขาให้ผมดู นะครับว่ามันเป็นตัวผู้หรือตัวเมียกันแน่นะครับ ผมก็เลยต้องจับมันดูนะครับก็จับมันดูแล้วก็เป่าหน้าท้องมันสรุปแล้วมันเป็นตัวเมียนะครับเจ้าตัวนี้นะ ก็จนวันนี้นะครับผมไปแข่งนกมาแล้วก็ กะว่าจะยืมมันอ่ายืมนกน้องเข้ามานะครับเพื่อจะพามาลองต่อดูนะครับพาเข้าป่าดูว่าร้องไหมสรุปว่ามันไม่ร้องนะแล้วช่วงนี้ตัวเนี้ยมันถ่ายขนอยู่นะครับตัวเมียนะแล้วดูเวลามันนั่งดิ แต่ยังดีนะครับยังดีที่นกมันยังกระโดดนะคือมันไม่ร้องนะครับ จนผมดูลายทางของเจ้าตัวนี้อยู่สองวันนะครับว่ามันบินไปตรงไหนบ้าง นะครับสรุปแล้วก็มาจบอยู่ที่ตรงนี้นะครับ ก็เนี่ยครับอย่างที่เห็นนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วง อ่ะเหมือนเป็นความรู้ใหม่ของผมนะครับ เป็นช่วงที่นกจับคู่แล้วนกจับคู่ที่บินยิกตัวเมียไล่ตัวเมียนะครับ มันจะไม่ค่อยจะลงนะครับมันจะมาแหละแต่มันไม่ลงนะครับ มันจะบิน อ่าถ้าตัวเมียมามันก็บินมาหาตัวเมียนะครับพอตัวเมียบินออกไปมันก็บินตามไปนะครับแต่มันจะไม่สนใจนกต่อเราเลยนะครับอันนี้เป็น เป็นสิ่งที่ผมนั่งสังเกตอยู่ประมาณหกวันแล้วนะครับหกวันกับสี่ที่นะครับที่ผมไปต่อนะ จนผมต้องยืมเนี่ยตัวเมียของตัวเมียน้องเข้ามานะครับ สรุปแล้วก็นี่เลยครับ เห็นไหม อย่างที่ ผมคิด นะครับ ก็นี้เป็นความรู้ใหม่นะครับ ก็ลองไป ลองไปทำกันดูได้ในช่วงนี้นะครับถ้าตรงไหนของพี่ๆที่มันเป็นเหมือนของผมนะครับมาแต่ไม่ลงนะครับ แล้วก็นกคึกในป่าประมาณนี้นะครับสับในป่าเนี่ย ก็ลองหาตัวเมียแล้วก็พามาต่อดูนะครับไม่จำเป็นต้องเปิด YouTube นะครับ ไม่จำเป็นต้องเปิด YouTube ล่อด้วยเสียงอะไรประมาณนี้นะครับ คือเราเปิดผ้ามาเลยนะครับเปิดผ้าแล้วก็ ถือให้มันเห็นเลยนะครับถ้านกที่มันไม่ค่อยกลัวคนมันก็จะมานั่งดูนะครับ มันก็จะมาร้องมานั่งดูเหมือนเจ้าตัวเนี้ยนะครับคือมันเห็นคนอยู่นะครับ แต่มันไม่ลงแค่นั้นเองนะครับ จนต้องใช้วิธีนี้ของผมนะครับวิธีนี้ผมก็เคยบอกไปแล้วแต่ว่า นานมากแล้วนะครับผมไม่ได้บอกใน YouTube นะ วิธีนี้ผมบอกในพี่ๆกลุ่มในเฟซนะครับ ก็ใน YouTube เนี่ยผมไม่เคยบอกเลยนะ ว่าผมใช้วิธีนี้อยู่ถ้านกไม่ร้องนะครับ ส่วนตัวเมียเนี่ย ต่อให้มันไม่ถ่ายขนนะครับหรือว่า มันช่วงที่มันคึกคักนะครับมันก็ไม่ค่อยร้องนะครับมันจะมีเสียงเรียกเฉยๆนะครับแต่ตัวนี้คือเสียงเรียกก็ไม่มีนะครับ ไม่ร้องอีกต่างหากนะครับแต่ดีที่มันยังกระโดดให้นะครับจนเจ้าตัวนี้เห็นนะครับ ก็มันก็มี เทคนิคเล็กน้อยกันบ้างนะครับสำหรับสายต่อนะครับก็นี่ครับ เชยให้ดูเลยนะครับตัวนี้นะตัวนี้ผมคิดว่า ทรงดีทุกอย่างนะครับหางสั้นด้วยนะครับแต่ที่ผมต้องมาต่อมันเนี่ยคือ ในธรรมชาติเนี่ยผมเห็นนึกว่ามันมีปีกขาวนะครับอยู่ข้างนี้นะครับ แต่จริงๆแล้วปีกมันถ่ายขนด้านในนะครับก็เห็นเป็นปีกอ่อนสีขาวๆเห็นไหมขนมันยังหลุดอยู่เลยนะครับนั่นเป็นขนใหม่นะ ขนด้านในนะครับ สรุปแล้วตัวนี้ไม่ใช่เป็นนกปีกขาวนะครับก็เป็นขนหลุดนะครับ เป็นขนทับด้านในที่ผมเห็นนะครับ ก็น่าจะเอาไปแล้วก็ร้องในกรงด้วยนะครับตัวนี้ก็เป็นถิ่นของ อ่าเป็นถิ่นปราบเซียนนะครับอยู่ด้านล่างติดริมคลองนะครับก็เป็นถิ่นของเจ้าตัวเล็กนะครับนี่ โอเคครับนกเสียงถิ่นนี้คือ มันเข้าหัวใจผมเลยนะครับก็เลยต้องมาเวียนนะ สรุปแล้วก็ ไปใช้กันดูได้นะครับเทคนิคนี้นะ มันเป็นเทคนิคที่ผมก็บอกพี่ๆไปตั้งนานแล้วแต่ผมไม่ค่อยบอกใครนะครับไม่ได้เผยแพร่ใน YouTube นะครับก็ เพิ่งจะมา ใช้เนี่ยตอนนี้นะครับ ก็โอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ถ้าใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ